ขวด
นะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับ
ขั้นตอน 3 ขวดออกมาเด้อ
มา เอาบรรยากาศครับ ลงปลาบ้านกุดกว้างครับอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น
ไปพักกันเข้าไป
ครับทีมงานครับนี่ก็จะเป็นส้นแหครับฟังคุณเป็นส้นสะดุ้งครับ รอดูบาทแรกครับ
มาเด้อเสียเจ้าเลี้ยงหอดใสแล้ว
ครับน้องกับว่าใหญ่ปันไดครับน้องยาวๆนะครับ
โอ้พูดกำลังมากกำลังมากพี่น้องเห็นอยู่ฟังทางพูดอยู่
บรรยากาศฟังอะไรครับคนฟังบรรยากาศ
ไปอีพอพ่อไปเตรียมประจำการเด้อพอเด้อ
นะครับคนฟังอะไรครับ
นิดหนึ่งนิดหนึ่งครับอย่าโย่นิดหนึ่งเด้อใจเย็นๆพ่อ
รอรุ่นบาทแรกครับ
ไอ้ไส้
อาญะบอ
ใจเย็นครับใจเย็น เดี๋ยวเมื่อนี้สิให้ไอ้เตี้ยเป็นคนเปิดให้ดอกมานี่
ทีมงานนะครับ
งานไหว
รอรุ่นสายแรกครับ
เอามาไปไอ้สามขวดเจ้า นั่นแม่เจ้ไหม ซ้อกับเจ้ได้หรอนะ
ฝั่งนี้เป็นแหครับฝั่งพุ่นจะเป็นสะดุ้งครับ พูดนะครับสะดุ้ง
นิดเดียวครับนิดเดียวเด้อพี่น้องเขา ให้ตรวจเรียบร้อยแล้วคือสิบลังพี่น้องเขาไปเวลาเขากะจ่อจัดแล้วล่ะกะ เฮ็ดให้พี่น้องเขาโหลดเวลาจาก4 โมงมาเป็น3 โมงนิดๆเสียดเท่าเด้อพี่น้องนะครับ
ครับขึ้น แหขึ้นศอกมันทุกคนแล้วครับ รอเวลานะครับ
ขอเพลงนี้เป็นเพลงสุดท้ายกันแล้วกันนะครับผม บ้าบ้าบ้ากะสร้างเด้อบัดที่บ้านแล้ว
นะครับ โดนแหขึ้นศอกมาแล้วนะครับ
เพลงสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อ
นะครับ ทางฝ่ายจัดว่าเพลงสุดท้ายครับ
พี่น้องเขาให้ขอพี่น้องเขายืนขึ้นทุกท่านนะครับว่าเอาเพลงดอก
จบเพลงแล้วก็
ให้พี่น้องเขา
พร้อมแล้วครับเงียบแล้ว
ยืนขึ้นนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องเขาเสียนแหเสียนสะดุ้งทุกท่านนะครับที่มารวมลงจากป่าในมือนี้
ชาแล้วเอาแล้วครับ
ขอให้พี่น้องเขาโศกๆมันๆกันสุขุสุขคนเด้อ
บรรยากาศครับรอลุ้นปลาครับรอลุ้นปลาด้วยกันครับบาทแรก
ลูกปลาขั้นปลายแล้ว
เฮ้ยพระยิดิ ว่าแท้เจ้านี่กับต้นน้ำ ไม่ใช่แล้วต้นน้ำเลยบัด
ครับเบิ้งปลาครับปลาแรกครับ ผู้ใดสีอาญะครับ ลงอีก รอดูครับ ดูฝั่งนี้เริ่มห้าวแล้วครับ ห้าวแล้วครับห้าวแล้วฟังห้าวแล้วครับรอรุ่นครับผู้อยู่ไกลห้องนี่แหละ มานบ่ อันนั้นปลาแง่ครับหรือจังไดครับหรือของไหม้ครับนั่น <laughs> ครับหมดแล้วครับ
อันนี้ถือเกิน นี่ เดี๋ยวบ่แม่นอันพม่าถือกี่ติ
เอาหมดแล้วครับหมดแล้ว <laughs>
นี่เอามุดแล้วมุดไรแล้วบัดเอา ว่าไรเน้นมันของ
ครับปลาตะเพียนครับโอ้ปลาตะเพียนตัวนี้ตัวงามครับโอ้
ตะเพียนไง
หนาเฮานี่ครับเป็นไหน ไม่โดนนะครับ แพ้และหน้าเรานะครับนั่งห้าวแล้วครับ โอ้ผลครับอยู่ต่อผลครับโดดแล้วผลครับโอ้ยผลครับ โอ้ยผลครับอยู่ต่อครับ
ต่อแล้วว่าเป็นต่อเนี่ยนั่นน่ะต่อเอ้ยโด้ด
โดดแล้วผลครับโอ ยโอ้ยครับผลนะครับ
เอา
ประวัติอาแม่
ว่าเป็นต่อเนี่ยนะ เอาพอซารี่ตัวไหนมาอยู่ห่างกันก็พอว่าผู้ใด ไอ้บัสเฮ้บัสเฮ้บัส
ครับ
มันเป็นต่อเนี่ย
อีโปงครับห่าวแล้วครับ
ปลามันเข้าตัวแล้วนั่นเนาะ
อาจจะเป็นปลานะครับที่ดูมองบึงอยู่ก็เป็นปลานิ่นน้อยครับ มีปลานิ่นมีปลาจีนครับ ปลาจีนกับตัวปลาใหญ่ปลาใดครับ เอาละครับเอาละครับผมครับเอาละเอาละครับเออ
ว่าแล้วเออ เออ
ไปพ้นแล้วครับไปพ้นแล้วเออเออเออ
เออแตกเออ เออเอา
เออ เออเออเออ
เอา
เอา
เอาแหทีร่องเนี่ย
เอา เอาพุ่นเอาเอาเอา
เอาเต้นเต้น
เอาเอา เอาเอาผ่านพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแห่เพิ่นนะครับเอ้ย
วัน นายโยนายโย
เออเออ
นายโยเพราะเพื่อนไหม
เออ เออ เออ
แห
เออ
ที
คุณตุ้มมาแม่คุณตุ้ม
ของตัว
เออ เออ
เอาเบิกเสียแดงเบิกเสียแดง
ครับบังเสียแดงครับ
เสียแดงขึ้นเสียแดงขึ้นไหนบ่เอา
มองโดดครับมองปลาโดดครับ ขยายแนวบริษัทนะครับ
เสียแดงคู่เสียแดงขึ้นไหนบ่
เอาครับ เอาบังครับ เสียแดงอีโปงครับ
เอาขึ้นไหนบ่เอา
เอานะครับขึ้นจอมแล้วครับเบิ้งข้างล่างครับเอาข้างล่างเอาขึ้นได้ปะครับเอา
เอา เอาเต็มเอาเอายะเสียแดงครับเสียแดง
ขึ้นได้ปะเอา เอ้ย
ครับพี่น้องเขาก็อดสาเอาสะกอนป่าทู่น้อยนะครับ
อายะครับ อายะอายะครับโอ้คน
ทางบ้านนี้เพิ่นได้ปล่อยป่าทู่ไว้
สะดุ้งก็หลายครับสะดุ้งก็ถือหลายครับแต่ว่าตัวบันใหญ่บันไดครับ
นะครับพี่น้องเขา ป่าไม้นะครับป่าจีนสุดนี้เป็นป่าไม้นะครับทางคณะกรรมการเพิ่นได้แจ้งไว้
เอาอีกแล้วครับผมครับ เฮิบเฮิบ
นะครับพี่น้องเขาแต่ละลักก็สิเป็นป่านิ่นนะครับพี่น้อง เสียนอ่อนเสียนอ่อนเจ้าซื้อเข่งไป
เอาแหเพื่อนไล่ไป
ซื้อเข่งไป
นะครับได้ทุกคนอยู่ครับได้พากันนั่งปลดปลาอยู่ครับ
โอ้อีพอเราอยู่ไกลกับหมันตัวละเนาะ
แต่ข้างฟังกันสิหกนะครับข้างฟัง
แม่พออีนี่หมันก็วัว พอว่าแล้วเจ้าฮื้อเองเจ้าตึกเองเป็นจังไดตอน เต็มเผาครับ
เอา
งาไม่
ตัวครับอยู่ข้างขอนมันครับโดดดีดีครับนะครับ
คู่คุณไหม
ได้
นั่นเสียสีข้างข่าวคุณ
เพิ่นเปิดงานแล้วบาด
เห็นไหมมัน
เอาครับ
เห็นไหม
คุณตุ๊กครับที่มันโดดมันครับมาลุ้นน้ำกันครับที่มันโดดมันนี่มันวานใส่ครับมาเบิ่งครับ
นี่เต็มเผาอายะ
อายะครับ นะครับราคาบัตรกะแพ้500ครับ ฟัง200นะครับ ก็ถือว่านะครับได้อันเนี้ยทุกคนครับ เบิ่งสะดุ้งฟังทางพุ่นก็ได้ครับ ฟัง
แม่คู่คุณไหม คุณไหม ใส่หมวกกันไหม เขาเรียกไหม
เอา อ๋อ ปาด อีพอครับ เอาขึ้นได้บ่เนาะ อีพอ ปาด อาญะครับ ขาวจากภาคเต็มหนึ่งแพ อันนี้ก็ปลดปลากันได้แล้วอยู่ครับ ไม่น้องคนนะครับ โอ้ย อาญะ อันนี้ของต่อติ
เออ ของต่อ
อ๋อ อ้าว ครับ ฟังกันถึกแล้วครับ วางลงไปโดดใส่เลยครับพุ่นน่ะ สะดุ้งกระถือกันนะพุ่นนะ โอ้ย พุ่นนะครับ สะดุ้งนั่น โอ้นครับ สะดุ้ง
เออ
เอาครับ เสียดำๆ มันครับ เอาขึ้นได้บ่ปู้ครับพุ่นนะ เอา เอาครับ
ไม่มา ไม่มา
ดูพอชาลีครับ เอาครับ ทีมงานครับ ทีมงานนะครับ ประวัติครับ
ไปแล้ว
โอ้ อายะ เอา อายะครับ แต่ตัวบ่ใหญ่ครับ ครับ โชว์แล้วครับ ครับ ลุ้นกันต่อไปครับ
ของเพชรจันทร์ ของเพชรจันทร์